สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาให้ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เกี่ยวกับเรื่องฝนฟ้าอากาศ ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาบอกว่า พายุระดับ2 ดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 7-9 ตุลาคม 2563 นี้นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าในฉบับที่ 5 ลงวันที่ 7 ตุลาคม 2563 เมื่อเวลาตี 4 ของวันที่ 7 ตุลาคม 2563 พายุระดับ2 ดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางโดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างจาก เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามทางตะวันออกประมาณ 470 กิโลเมตร หรือ ที่ละติจูด 11.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 113.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เกือบไม่เคลื่อนที่และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ในวันที่ 7 ตุลาคม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบน ในวันที่ 8 ตุลาคม 2563 พายุนี้จะมีผลกระทบต่อ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ 7-9 ตุลาคม 63 นี้นะครับ อันหนึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตะวัน ฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรงดออกเดินเรือในช่วงวันที่ 7-10 ตุลาคม 63 นี้นะครับ คาดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ 7 ตุลาคม 2563 บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม และพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 8 ตุลาคม 2563 บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดมุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และร้อยเอ็ด ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ส่วนในวันที่ 9 ตุลาคม 2563 บริเวณที่มีฝนตกหนัก ภาคกลางจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี และชัยนาท ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาได้เลยนะครับ